สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการ MOMENTUM ประจำเดือนกันยายนนะ วันนี้เราเจอกันวันที่ 7 กันยานะครับ อาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เจอกันทุกวันจันทร์แรกของเดือนนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ปุ๋ยเหมือนเช่นเคยนะ พี่ปุ๋ยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมก็วันนี้ช่วงแรกของรายการเราก็จะคุยถึงภาพตลาดในเดือนกันยายน
ใช่
นะครับ
ทุกเดือนนิกถามพี่เยอะแล้วพี่ถามกลับนิกบ้างเพราะว่าในช่วงตั้งแต่อาจจะว่าไป 3 เดือนที่ผ่านมานะ มิถุนากรกฎาสิงหา SET Index ไม่ไปไหนเลย แกว่งอยู่ในกรอบแคบๆ
ครับ
ประมาณสักมีหลุด 1,300 บ้างนะบางวันให้หวาดเสียวเล่น ก็สรุปก็ประมาณสัก 1,300 จนถึง 1,340 เกือบ40แล้วมันก็แกว่งแคบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้เดือนกันยาละ
ครับ
จะสิ้นปีละ เอายังไงดีคะ มองภาพ SET Index ยังไงดี
จริงๆถ้าดูภาพรวมเดือนกันยาผมคิดว่าจริงๆโดยรวมบรรยากาศเนี่ยมันดูเอื้อต่อสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นเล็กน้อย
อืม
นะครับก็คิดว่าถ้าดูกรอบดัชนีเนี่ยก็ให้ด้านล่างอาจจะมีหลุด
ค่ะ
1,300 สักนิดนึงสัก 1,280 1,290
ให้ได้ซื้อ
ใช่ครับส่วนด้านบนเนี่ยเรามองกรอบของเดือนเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,370 จุดนะครับด่านแรกอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกคือ
ค่ะ ขยับขึ้นไปอีกเนาะ
1340 เป็นแนวต้านแรกแล้วก็
อา
อีกระดับหนึ่งเนี่ยมองแถวๆสัก 1370 1380 ก็ให้กรอบบวกลบ ของเดือนกันยาเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณสัก 80 จุด
ค่ะ
นะครับโดยประมาณ
ทั้งที่ต่างชาติก็ยังขายอยู่นะ ก็ยังขายเยอะหนักอยู่นะ
ใช่ครับ
แต่ไม่เป็นไรเรามีสถาบันคอยประคองหุ้นด้านล่าง แต่ปัจจัยเนี่ยที่นิกมองว่าจากที่เคย
ครับ
sideway ออกด้านข้าง เริ่มที่จะเห็นการ sideway up จริงๆมันก็จะมีทั้งความหวังและความเสี่ยงอะ
ใช่ครับคือที่บอกว่าเดือนกันยาดูเหมือนว่าจะมีประเด็นที่หนุนสินทรัพย์เสี่ยง
ค่ะ
มากขึ้นเนี่ยเรื่องแรกเลยคือเรื่องของเศรษฐกิจที่ทยอยฟื้นตัวเราจะเห็นตัวเลข
ใช่
เศรษฐกิจทั้ง PMI ตัวเลขค้าปลีกยอดส่งออกอะไรต่างๆตั้งแต่เดือน
ค่ะ
มิถุนากรกฎาเนี่ยที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น
ฟื้นค่ะทั่วโลกเลยเนาะแล้วก็ล่าสุดที่ประกาศมาตอนนี้เราอยู่ที่เดือนกันยาใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะประกาศเดือนสิงหากันออกมาแล้วก็เป็นแนวโน้มเป็นทยอยฟื้นอย่างต่อเนื่องทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการเนาะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวนะครับทีนี้มาดูที่ปัจจัยสนับสนุนอื่นๆก็คือจะเป็นทั้งนโยบายการเงินแล้วก็นโยบายการคลัง
อืม ค่ะ
มาดูที่ครับ
ถ้านโยบายการเงินของต่างประเทศเนี่ยการประชุมไม่ใช่การประชุมหรอกเป็นแบบประชุมซิมโพเซียมประจำปีซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญที่ทั่วโลกกำลังดูว่าเจอโรมพาวเวลจะมีการเปลี่ยนนโยบายยังไงปรากฏว่าก็เปลี่ยนนโยบายจริงๆจากเดิมที่ทำนโยบายทางการเงินคือเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะดูที่
ครับ
inflation targeting คือ
อืม
target ไปเลยว่า inflation จะต้องอยู่ที่ 2% นะ
ครับ
อันนี้ครั้งนี้เปลี่ยนนโยบายละแทนที่จะดู
อืม
inflation ที่ 2% เนี่ยเปลี่ยนเป็นดูเงินเฟ้อเฉลี่ยดีกว่าเพราะว่าเวลาเงินเฟ้อจะขยับขึ้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งรีบขึ้นดอกเบี้ยนะเพราะคุณต้องไป
ใช่
make up loss ด้วยตอนที่เงินเฟ้อมันยังไม่ถึง 2% อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเคยอยู่ 1% ตั้งนานเพราะฉะนั้นแทนที่จะดูว่าเงินเฟ้อจะไปถึง 2% แล้วต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยไม่ใช่
ครับผม
ปีนี้อาจจะมองเงินเฟ้อ 1% ปีหน้า 2% ปีถัดไปยอมให้มันเป็น 3% ได้คืออนุญาตให้เงินเฟ้อเนี่ยเกิน 2% ได้ยังไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยซึ่งนัยยะมันก็คือว่า ยืดเวลาการขึ้นดอกเบี้ยดอกเบี้ยขาขึ้นออกไป
ครับ ใช่ครับก็ ดอกเบี้ยเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำนะครับทั้งสหรัฐเองทั้งยุโรปนะครับที่คงยังไม่ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับทางฝั่งของเอเชียเองทางฝั่งญี่ปุ่นก็คงไม่ขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะครับส่วนของฝั่งบ้านเราการประชุมกนง.ในเดือนกันยาช่วงปลายเดือนเนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายของดร.วิรไท
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ก่อนที่จะเปลี่ยนมือส่งไม้ต่อ
ค่ะ
นะครับให้กับผู้ว่าแบงก์ชาติคนต่อไปเนี่ยก็คิดว่าคงจะคงอัตราดอกเบี้ยที่
ค่ะ
0.5% เหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วช่วงที่เหลือของปีเนี่ย
0.5ค่ะ อืม
มันก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้เหมือนกัน
ก็ยังเหลืออีก2นัดหลังจากกันยา
ใช่ ครับผมก็ต้องไปดูว่าภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นตัว
ค่ะ
ได้ต่ำกว่าคาดหรือเปล่าหรือฟื้นตัวได้ตามคาดถ้าเกิดว่าต่ำกว่าคาดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่
ใช่ ค่ะ
แบงก์ชาติไทยเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยอีก 0.25% ซึ่งเราคิดว่าคงจะไม่ลดเหลือศูนย์นะโอกาสที่จะเป็นศูนย์คงจะยากเต็มที่ก็คือ
ค่ะ ใช่ใช่
0.25 ซึ่งก็คือเหลือกระสุนอีก1นัด
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของนโยบายการเงินที่ เอื้อต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับเป็นบวกต่อหุ้นเป็นบวกต่อทอง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เป็นลบกับบอนด์นะครับอันนี้เนี่ยก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยน่าจะไหลเข้ามาได้มากขึ้นนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ตลาดคาดหวังกันมาหลายเดือนแล้วก็คือเรื่องของวัคซีน
ใช่ อืม อืมค่ะ
นะครับวัคซีนของโควิดเนี่ย มีอยู่ประมาณ9วัคซีนที่อยู่ระหว่างการทดสอบในเฟสที่3นะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะเห็น
ค่ะ
ผลการทดสอบออกมาในช่วงไม่เดือนกันยาก็เดือนตุลา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เท่าที่ดูข่าวเนี่ยคือพอทดสอบเฟส1เฟส2แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างเฟส3เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการเปิดเผยผลของเฟสต้นๆเนี่ยออกมาเพิ่มเติมด้วยเพราะว่า
อ๋อ
เฟส1เนี่ยจริงๆทดสอบกันตั้งแต่ช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นพัฒนาการว่าโอเคในช่วง
ค่ะ
2-3 เดือนแรก ภูมิคุ้มกันเป็นยังไง
อา
พอผ่านไป4เดือนภูมิคุ้มกันเป็นยังไงยังดีอยู่ไหมมันก็จะเห็นข่าวของเฟสต้นๆมาทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเฟส3ยังออกมาแล้วได้ผลดีเนี่ยแล้วก็เป็นเฟสสุดท้ายแล้วก่อนที่จะ
ค่ะ อืม
มีการ approve แล้วก็สามารถผลิตใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าจะช่วยปลดล็อกในแง่ของความกังวลในระยะยาวว่าโอเคสามารถกลับมาเดินทางได้เป็นปกติท่องเที่ยวเป็นปกตินะครับหรือว่าการค้าขายอะไรต่างๆเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวกลับมาในระดับปกติได้อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่หนุนประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
3-4 ประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าเดือนกันยาดูภาพดูผ่อนคลายมากขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
โลกมันก็ยังไม่ได้สวยขนาดนั้น
มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่
ใช่ครับ
ความเสี่ยงอันแรกก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆเลยว่า
อืม
ในระหว่างทางที่รอข่าวเรื่องของวัคซีนมันก็จะมีประเทศโน้นประเทศนี้ระลอก2ระลอก3ของโควิด
ใช่
-19
ครับผม
อย่างในช่วงเร็วๆเนี้ยช่วงที่เรากำลังอัดรายการเนี่ยอินเดียเนี่ยโผล่ขึ้นมาเยอะญี่ปุ่นเนี่ยมาวันละ 5,000 คือแบบเยอะมากนะ
อืม
แล้วก็พม่าอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นมาเยอะมาก
ใช่ครับ
ก็จะมีประเด็นนี้รอดูอยู่แล้วก็ส่วนเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยคงไม่กลับไปปิดประเทศแบบทั้งประเทศอะเพราะว่าเศรษฐกิจคือรับตรงนั้นไม่ได้แล้วคงจะแบบเหมือนจีนเหมือนญี่ปุ่นที่ทำกันไปคือล็อกดาวน์กันเป็นจุดๆเป็นโซนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ครับ คือเหมือนแค่ประคองไม่ให้จะเรียกว่าอะไรระบบสาธารณสุขเนี่ยมันล้มไปแบบเตียงไม่พออะไรอย่างเงี้ยคงจะประคองไปมากกว่าแต่คงไม่กลับไปล็อกดาวน์เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าล็อกเหมือนเดิมอีกก็คือ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ มันไม่ได้
รอบนี้คงเศรษฐกิจพังแน่นอนนะครับ
ค่ะแต่ความที่มันยังมีล็อกเป็นส่วนๆมีโควิดโผล่มาส่วนๆวัคซีนยังมาไม่ทันมันก็ทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันก็ช้ามันยืดออกไปเหมือนกับที่จีนเนี่ยเคยมีล็อกดาวน์ก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีล็อกดาวน์ไปภาคการผลิตก็หยุดไปเจอน้ำท่วมเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วก็ภาคการผลิตก็หยุดไปอีกแล้วพอน้ำลดแล้วและส่วนโซนที่เขาปลดคลายล็อกดาวน์รอบนึงก็กลับมาผลิตใหม่มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ค่ะการฟื้นตัวของภาพของโลกมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ ใช่ ครับและยิ่งพม่ามีการระบาดอันนี้เราต้องยิ่งระวังเพราะว่าจริงๆตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยค่อนข้าง
ชายแดนแล้วนะ
sensitive กับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดมากกว่าทุกประเทศในโลกเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยไม่ว่าอเมริกาจะติดวันละกี่หมื่น
ค่ะ ค่ะ อืม
ยุโรปจะติดวันละกี่พันเนี่ยตลาดหุ้นไม่ค่อยสนใจแต่บ้านเราเนี่ยแค่มีข่าวว่า
ค่ะ
เจอคนติดเชื้อที่เป็นภายในประเทศเนี่ยแค่นั้นตลาดก็พร้อมจะลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงสำคัญนะครับว่าถ้าเกิดว่า
อืม
มีพม่าหลุดเข้ามาตาม เส้นทางทางธรรมชาติเนี่ยขอบชายแดนเนี่ยแล้วเกิดการระบาด
ขอบ อ่า ค่ะ
ระลอกที่2เนี่ยอันนี้เราคิดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเซนซิทีฟพอสมควรแล้วก็
ค่ะ
แผนในการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะเริ่มเปิดในเดือนตุลาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่
ค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับคือภาพรวมเนี่ยไอ้เรื่องของมาตรการกระตุ้นเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนโยบายการเงินเมื่อกี้เล่าไปแล้วเรื่องของนโยบายการคลังอีกนะครับที่ครม.เราก็ ชุดใหม่เพิ่งจะ
อืม
ทำงานได้สักเดือนเศษ
สิงหา
ครึ่งเดือนเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการเข็นมาตรการกระตุ้นออกมาชุดใหญ่ในช่วง4เดือนที่เหลือของปีนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับ
ประโยคเมื่อสักครู่ที่นิกพูดอะเรื่องของโควิด -19 ที่เราก็ต้องเฝ้าระวังกันเต็มที่เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ทำไมต่างชาติยังไม่ซื้อหุ้นไทยสักทีเพราะว่าเศรษฐกิจเราค่อนข้างจะพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่ได้เห็นความชัดเจนเรื่องของโควิด
ครับ
-19 ว่ามันคุมกันได้ทั้งโลกเนี่ย flow ก็ยังเป็นลักษณะของการไหลออกจากไทยแลนด์จากทิปส์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงเยอะในทางกลับกันซึ่งเราก็เคยคุยกันอยู่บ้างแล้วนะคะว่าในทางกลับกันเนี่ยสมมุติว่า ถ้าไม่มีโควิด -19 แล้วไม่มีโรคนี้แล้วหรือว่ามีวัคซีน ที่มาคุมโรคนี้ได้แล้วป้องกันโรคนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะกลับสู่ fundamental แบบปกติเลยเหมือนปี 2019 แล้ว flow ของต่างชาติที่เคยทิ้งเราไปอ่ะก็จะค่อยๆเริ่มกลับมาตอนนั้นเนี่ยหุ้นบ้านเราก็จะขึ้นทั้ง fundamental แล้วก็ fund flow แต่ว่าถ้าเอาระยะที่เราคุยกันอยู่ว่าในระยะเดือนกันยาเนี่ยหุ้นจะเป็นยังไงก็คิดว่าเห็นความคืบหน้าของวัคซีนแต่ว่ายังไม่ได้แบบผลิตแบบเป็นเชิงพาณิชย์แล้วก็มาถึงประเทศไทยอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ ใช่ครับคงจะยังไม่เร็ววัคซีนกว่าจะมาถึงเราก็คงจะกลางปีถึงปลายปีหน้า
ค่ะ
เป็นอย่างน้อยนะครับทีนี้เราถามว่า พอภาพเป็นอย่างนี้แล้วกลยุทธ์เราทำยังไงดีนะครับก็ต้องบอกว่า
อืม อืม เดี๋ยวนะการเมืองยังไงไหม
ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการประท้วงก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ในกระแสโซเชียลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเร็วนะพอมีประเด็นอะไรนิดนึงเรือดำน้ำหรืออะไร
ใช่ อ่า
ออกมานิดนึงเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นประเด็นโจมตีกัน
ใช่ ใช่
นะครับก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลจะสามารถประคับประคองสถานการณ์ให้มันไม่บานปลาย
ใช่ ค่ะ
รุนแรงไปมากกว่านี้หรือเปล่า
ค่ะแล้วก็เหลือเวลาประมาณสัก2เดือนหรือไม่ถึง2เดือนดีอเมริกาก็จะต้องมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีก็จะมีวันนี้เราได้ผู้แทนแล้วคือโจไบเดนฝั่งโจไบเดนกับฝั่งของทรัมป์เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้เขาก็ต้องหาเสียงกันเข้มข้น
นะครับ ครับ
ถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยเวลาหาเสียงก็จะต้องโจมตี จีนอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แต่ไม่ว่าใครจะมาไม่ว่าจะโจไบเดนหรือจะเป็นทรัมป์ก็ตามเนี่ยนโยบายของอเมริกาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่เอาจีนจะฉีกตัวจากจีน
ครับ
เพียงแต่ว่า วิธีการนำเสนอบนเวทีโลกเนี่ยการพูดจะแตกต่างกันของทรัมป์ก็จะ
อืม
aggressive หน่อย ก็จะเห็นการขยับของยกตัวอย่างเช่นนะหุ้น Yum อย่างเงี้ย Yum China Holding เนี่ยค่ะที่เป็นทำธุรกิจบริการร้านอาหารต่างๆในจีนมี list อยู่แล้ว จดทะเบียนอยู่แล้วในตลาด นิวยอร์ก สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเริ่มแบบจะ ออกจากนิวยอร์กแล้วก็มา list อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงบ้างเนี่ยคือเริ่มมีการขยับอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทรัมป์ก็บอกว่าตอนนี้มีประเด็นของ
อืม
TikTok ของ WeChat อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่บังคับให้เขาขายอีกหน่อยเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปเลยไปถึงว่าห้ามบริษัทจีน list ในตลาดหุ้นในสหรัฐหรือเปล่าอะไรไม่รู้แต่เราก็เห็นการขยับอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนก็เป็นอะไรที่เข้ามารบกวนตลาดได้ตลอดระยะเวลาในอีก2เดือนข้างหน้า
อืม ใช่ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยต่างๆที่จะกระทบต่อตลาดนะครับก็คิดว่าความผันผวนคงยังมีค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับกรอบก็ย้ำอีกทีให้บริเวณ
อืม อืม
1,280 จนถึง 1,370 จุด
ค่ะ ทีนี้หุ้นที่
นะครับ ก็หุ้น5ตัวเดี๋ยวเรา เล่าให้ฟังในช่วงถัดไปนะครับว่าจะมีหุ้นตัวอะไรบ้างส่วนกลยุทธ์ก็
ค่ะ
ที่ระดับ 1,300 บวกลบนะครับยังเป็นระดับเดิมที่เราคุยกันมาตลอดในช่วงหลายเดือนว่าน่าจะเป็นจุดในการที่จะเริ่มทยอยสะสมถ้ายิ่งต่ำกว่า
อืม ค่ะ
1,300 ได้ยิ่งดีนะครับแต่ว่าที่ระดับแรกนะ 1,300 ก็จะเห็นแรงซื้อกลับเข้ามา
ค่ะ
เหมือนกันนะครับทุกครั้งที่ลงไปแตะหรือลงไปหลุดเนี่ยจะมีแรงซื้อจากฝั่งสถาบันกลับมาหนุนให้ดัชนีฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับแล้วก็
ใช่
sector ที่เรายังชอบเนี่ยก็ยังคงเป็น domestic แล้วก็ยังเน้นเป็น
อืม
sector ที่เป็นสินค้าหรือบริการจำเป็นนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งเป็น
อืม
sector ที่ laggard หรือว่าปรับตัวลงมาในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะยิ่งดีนะที่เราชอบเนี่ยตอนนี้เลยนะครับเรามองกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับที่เริ่มดูดีนะครับ
อืม ค่ะ บาทแข็งก็เอื้อกับกลุ่มโรงไฟฟ้าจะได้ไม่ต้องมี
ใช่
FX gain FX loss
ครับผม
แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาล
ใช่ฮะแล้วก็จริงๆพวก Finance เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับก็หุ้นเด่น5ตัวของเราในเดือนนี้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละไม่หนีไปไหนหรอกนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าจะมีหุ้นอะไรบ้างในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับ
อืม
กลับมาในช่วง Top 5 นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะวันนี้เรามีหุ้น5ตัวมาฝากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ผมอยู่กับพี่ต่ายสุริพรนะครับพี่ต่ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะว่าวันนี้เราเลือกหุ้นอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนะครับหยิบปากกา
ค่ะ
มาเตรียมจดได้เลย
เตรียมโจทย์เลยค่ะ
นะครับอ่ะพี่ต่ายมีหุ้นอะไรครับสำหรับเดือนนี้
ตัวแรกนะคะก็อย่างที่ธีมกลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะก็จะเลือกหุ้นที่ domestic หน่อยแล้วก็ laggard อันนี้ก็จะดีมากตัวแรกที่เอามาฝากกันนะคะก็คือโอสถสภา
อืม อืม
นะคะก็เป็นหุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มต้องบอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะราคาหุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยปรับตัวคึกคักมาก
อืม
แต่มีตัวหนึ่งค่ะที่ laggard กว่าเพื่อนๆเลย
ต้องบอกว่าทำเกือบจะโลเลยนะครับอืม
ค่ะก็คือโอสถสภานะคะก็เลยเอามาฝากกันในวันนี้ที่หยิบยกมาฝากกันเนี่ยเพราะว่า ช่วงครึ่งปีหลังค่ะเขาจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากในไตรมาส2เนี่ยเจอผลกระทบของโควิดนะคะแล้วก็ตัวผลประกอบการเนี่ย
อืม
drop ลงไปทั้งในแง่ของ Q on Q แล้วก็ year on year พอหลังจากนี้ค่ะ Q3 เนี่ยQ2 date เป็นต้นมาเนี่ยรายได้เริ่มฟื้นนะคะฟื้นหลักๆคือฟื้นจากในประเทศแล้วก็มีรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในพม่าหลายๆคนอาจจะยังกังวลว่าพม่ามีโควิดระลอก2ขึ้นมาจะกระทบอะไรไหมนะคะแต่ว่าสัดส่วนรายได้ของพม่าตรงนั้นเนี่ยประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนหลักๆใหญ่ๆยังอยู่ในประเทศเป็นหลักนะคะประมาณ
ครับ อืม ครับผม
7-80% ของตัวรายได้รวมของโอสถสภา
ครับ
อันเนี้ยเริ่มฟื้นกลับขึ้นมานะคะแล้วก็ตัวในแง่ของซีวิต
อืม
ที่เป็น Product Champion ขายดีตั้งแต่ครึ่งปีแรกมาแล้วเนี่ย ยังดีต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการขยายกำลังการผลิตใหม่ที่เพิ่งเติมเข้ามาตอนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะเห็นว่าคู่แข่งเพื่อนๆเนี่ยก็ทยอยเข้ามาทำเครื่องดื่มผสมวิตามินซีกันแทบทุกคน
ใช่ ครับผมตอนแรกมีคนเดียวตอนนี้มี3เจ้าแล้ว
ใช่และถามว่าน่ากลัวไหมว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าจะถูกแย่ง
อืม
Market Share ไหมนะคะต้องบอกว่าตลาดเนี้ยค่ะมันยังเล็กมาก
อืม
ยังโตได้เยอะนะคะแล้วก็การที่มี player ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันทำให้ตลาดคึกคักมากขึ้นทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้จักสินค้าตัวนี้มากขึ้นก็เลยทำให้ซีวิตขายดีขึ้นไปด้วย
อืม
กำลังการผลิตใหม่ที่เติมเข้ามาก็เริ่มทยอยใช้กำลังการผลิตไปแล้วคงน่าจะไปเต็มอาจจะเห็นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะเพราะนั้นเราคาดว่าทั้งกำไรทั้ง
ครับ
gross margin เอาตัวรายได้แล้วก็ gross margin จะกลับมาฟื้นตัวตั้งแต่ในไตรมาส 3 ต่อเนื่องไปในไตรมาส 4 ภาพรวมกำไรอะค่ะจะโตได้ทั้งเทียบกับครึ่งปีแรกและเทียบกับปีที่แล้ว
อืม
เพราะนั้นครึ่งปีหลังในกลุ่มเครื่องดื่มต้องยกให้โอสถสภานะคะ
ครับ
กำไรปีนี้ค่ะเราคาดโตประมาณ 21% ปีหน้าจะโตต่อเนื่องประมาณ 13% นะคะแล้วก็ราคาเป้าหมายที่ให้เนี่ยคือ51 บาทถ้าดู valuation นะคะ PE ต้องบอกว่าวันนี้ถูกมากประมาณ26 เท่า
อืม
คือ26 เท่าเนี่ยถูกเมื่อเทียบกับตัวเองในอดีต
ครับ
และถูกเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ไซส์พอฟัดพอเหวี่ยงกันก็คือคาราบาว
ครับผม
วันนี้คาราบาวเทรดประมาณ 29-30 เท่า
ครับ
นะเพราะนั้นก็จะเห็นว่า PE ของโอสถเนี่ยต่ำกว่า
อืม
ทั้งโมเมนตัมของกำไรในช่วงครึ่งปีหลังที่จองมาดีทั้ง valuation ที่ถูกกว่านั้นเราก็เลยเลือกโอสถสภามาค่ะ
อ่า ผู้บริหารก็ซื้อเยอะด้วยนะช่วงประมาณราคา30ปลายๆเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะทยอยซื้อด้วย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น catalyst เชิงบวกได้ตัวแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับตัวที่2เป็นตัวอะไรครับ
ค่ะ ยังอยู่ในกลุ่มของกินของใช้นะคะเราเลือกกลุ่มร้านอาหารมาก็คือตัว
อืม อา
M นะคะ M ก็เป็นตัวหนึ่งค่ะที่โดนผลกระทบจากโควิดค่อนข้างเยอะขาดทุนในไตรมาส 2 ไป 250 ล้านนะคะพอมาในไตรมาส 3 เนี่ยวันนี้ตัวสถานการณ์เนี่ยเริ่มดีขึ้น
เริ่มนั่งกินแบบว่าโต๊ะละหลายคนได้
หลังจากที่ กินด้วยกันใช่กินด้วยกันเป็นครอบครัวได้แล้วนะคะตัว
ครับ
Same Store Sales Growth ค่ะในไตรมาส 2 เนี่ยติดลบไปประมาณ 5-60% น่ะ
อืม
ทั้ง MK ทั้งยาโยอินะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเดือนกรกฎาคมหลังกลับมา reopen เนี่ยติดลบน้อยลงเหลือประมาณ 15-17% แล้วนะคะ traffic เนี่ยเริ่มกลับมาต้องบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยแข็งแกร่งนะลูกค้าก็ยังกลับเข้ามารับประทานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็หลังจากนี้เราคิดว่า
อืม ครับ
MOMENTUM เนี่ยน่าจะทยอยดีขึ้นไปเรื่อยๆธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่มีต้นทุนคงที่สูงเพราะงั้นถ้ารายได้กลับมาแน่นอนว่าตัว
อืม
gross margin ก็จะปรับตัวดีขึ้นไปด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนแบรนด์แหลมเจริญเนี่ยมีสัดส่วนลูกค้าที่เป็นต่างชาติอาจจะเยอะเยอะกว่า
อืม
MK แล้วก็ยาโยอิ MK กับยาโยอินี่มีลูกค้าที่เป็นต่างชาติเนี่ยน้อยนะคะแต่ว่าแหลมเจริญเนี่ยอาจจะเยอะกว่าเพราะนั้นการฟื้นตัวอาจจะช้ากว่าอีก2 แบรนด์ที่เหลือแต่สัดส่วนรายได้ของแหลมเจริญไม่ได้เยอะมากค่ะยังไม่ถึง
ครับ
10% ของ total sale ของทั้งพอร์ตนะคะเพราะนั้นก็คิดว่าน่าจะทยอยกลับมาฟื้นตัวอาจจะช้าหน่อยอาจจะเป็นไปเป็นปีหน้าแต่ผลกระทบอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วก็เลยคิดว่ากำไรเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวกลับมาเป็นกำไรได้ในช่วงไตรมาส
อืมอืม ครับ
3 เป็นต้นไปแล้วก็ไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะกำไรทั้งปีของ MK นะคะเราคาดไว้ปีนี้ลดลงประมาณ 59% เหลือ
ครับ
1,000 ล้านจะต่ำสุดในรอบ 10 ปีเลยนะคะ
ปกติคือ2,000กว่าล้าน
2,000 กว่าล้านต่อปีอันนี้เหลือ
อืม
1,100 แล้วก็ปีหน้าค่ะจะกลับมาน่าจะกลับไปเท่ากับที่เคยทำได้ในอดีต
ก็คือ2,000 กว่าล้าน
ใช่ก็จะโตประมาณ
ครับผม
144%
อา
นะคะราคาเป้าหมายที่ให้เนี่ยคือ71 บาท
ครับผม
ก็แนะนำซื้อแล้วก็วันที่เราอัดรายการเนี่ยก็มี transaction เกิดขึ้นก็คือเรื่องของไทยยูเนียน
อืม ครับ
ที่มีคือเขามีถือหุ้น Red Lobster อยู่แล้วก็หุ้นอีกส่วนหนึ่งน่ะเป็น partner ชื่อว่าตัว Golden Gate
อืม
ต้องการ exit เป็น private equity exit แล้วแล้วก็ขายหุ้นให้กับ
ครับ
CEO ของ MK Suki
อาแต่ไม่ได้ขายให้ M
แต่ไม่ได้ขายให้ M เป็นทาง
อืม
CEO ที่เป็นเจ้าของซื้อคือซื้อในนามส่วนตัว
ครับ
ค่ะแต่ MK เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะนั้นผลประกอบการอะไรต่างๆไม่ได้ถูกกระทบอะไรจากเรื่องนี้
อา ไม่เกี่ยว ครับผม
ค่ะมันก็ยังซื้อได้ราคาเป้าหมายอย่างที่บอกไว้71
อา
บาท
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่2เดี๋ยวให้พี่ต่ายพักแป๊บหนึ่งนะครับพี่ต่ายมี3ตัวของผมวันนี้มี2ตัวนะครับตัวแรกที่เอามาให้คุณผู้ชมก็คือ
ค่ะ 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 อืม
Gulf นะครับก็เลือกมาจริงๆเดือนที่แล้วก็เลือกนะเดือนนี้ก็เลือกอีกเพราะว่าเราคิดว่า1ราคาเนี่ย
อ่า ค่ะ
downside ต่ำนะครับคือตอนนี้ราคา Gulf เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก32บาทวันที่เราอัดรายการนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่า downside ต่ำเพราะว่า ในส่วนของตัวราคาเพิ่มทุนเนี่ยถ้าจำกันได้
อืม
Gulf ใน XR เพิ่มทุนไป
ค่ะ
นะครับราคาเพิ่มทุนอยู่ที่30 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราคิดว่าถ้าจะลงไปใกล้30เนี่ยคงจะยากนะครับทีนี้เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ
30 ค่ะ อืม
ตัวผลประกอบการที่จะฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังด้วย
ค่ะ
เพราะว่า เรื่องของการขายไฟให้ EGAT เนี่ยก็มากขึ้นแล้วก็มาชดเชยในส่วนของลูกค้า IU หรือว่าลูกค้าภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ได้มากขึ้น ทีนี้เนี่ยเงินลงทุนจากการเพิ่มทุนที่จะจ่ายเงินกันในเดือนกันยาเนี่ยนะครับถ้าจ่ายกันแล้วเสร็จเนี่ย
ค่ะ
raise fund มาเป็นหมื่นล้านเนี่ย
อืม
ก็เอาไปลงทุน
ค่ะ
นะครับซื้อกิจการทั้งในเยอรมันทั้งในเวียดนามต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรที่จะเข้ามาเนี่ยส่วนเพิ่มนะครับประมาณ
อืม
20% ซึ่งมันสามารถชดเชยในส่วนของ
ค่ะ
dilution จากการเพิ่มทุนประมาณ 10% ได้หมด
ได้หมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มทุนครั้งนี้เนี่ยเรามองเป็นบวกเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้แล้วว่าเงินที่เขาจะเพิ่มทุนมาเนี่ยเอาไปทำอะไรเราสร้างผลตอบแทนได้มากแค่ไหน
จะเอาไปทำอะไรค่ะ
ซึ่งผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันมากกว่า
อืม
dilution ที่จะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย downside ที่ต่ำด้วยผลประกอบการที่ฟื้นตัวครึ่งหลังเราคิดว่าผ่าน bottom ไปหมดละ
ค่ะ
ค่าเงินบาทที่แข็งค่าตอนนี้หลุดระดับ 31 บาทต่อดอลลาร์เนี่ยก็เป็นบวกกับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับเพราะว่าเขามีเงินกู้เป็นสกุลเงินดอลลาร์ไงก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือก
อืม ค่ะ
GULF มาแนะนำนะครับราคาเป้าหมายของ GULF เราให้ไว้อยู่ที่ 47 บาท
ค่ะ
นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเราเลือก
อืม
MTC มาแนะนำก็ เป็นกลุ่ม Finance นะครับที่เราก็มีเกริ่นตั้งแต่ช่วงแรกของรายการว่า
กลุ่มไฟแนนซ์ค่ะ
เป็นกลุ่มนึงที่ยัง laggard อยู่นะก็เมื่อกี้มีโรงไฟฟ้าไปแล้วนะครับมี
ค่ะ
Finance แล้วก็มีจริงๆร้านอาหารก็ยัง laggard
ใช่
นะครับกลุ่ม Finance ที่เราเลือก MTC เนี่ยเพราะว่าเราคิดว่า ถ้าเราเห็นกำไรไตรมาส 2 ที่ออกมาแล้วเนี่ยถือว่ายืนระยะได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยแน่นอนว่าด้วยเศรษฐกิจที่ทยอยฟื้นนะครับความต้องการในแง่ของสินเชื่อนะครับก็น่าจะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับทางผู้บริหารก็ยังตั้งเป้าปีนี้สินเชื่อเนี่ยโตประมาณ 20%
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างท้าทายนะเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยมันก็มีช่วงเวลาล็อกดาวน์อะไรต่างๆที่ทำให้สินเชื่อมันโตได้ค่อนข้างน้อย
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าผู้บริหารยังคงเป้าแบบนี้ก็คงมองว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะได้เห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแรงพอสมควร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า ภาพรวมนะครับของผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งหลัง
อืม
จะเร่งตัวจากครึ่งปีแรก
ค่ะ
แล้วก็น่าจะยังเติบโตได้จากปีก่อนนะเพราะฉะนั้นโดยรวมกำไรของ MTC เนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะหดตัวลงนะสำหรับปีนี้เนี่ยเราคาดกำไรของ MTC เนี่ยโต 15% นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะโตอีก
อืม ค่ะ
24% ก็ถือว่ายังเป็น growth stock อยู่ และที่สำคัญเลยคือ MTC เนี่ยคุม NPL ได้ดีมากมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะเบาใจได้นะครับว่าเขาไม่ได้แบบปล่อยกู้แบบสเปะสปะซีซัว
อืม ค่ะ อืม
ก็คุม NPL ได้อยู่นะต่ำเป็นเลขแบบ low single digit ซึ่งต่ำมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมานะครับสำหรับตัว MTC ราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่ 70 บาท
ค่ะ
นะครับ
อันนี้4ตัวไปแล้วนะคะถัดมาตัวที่5 เอาอิเล็กทรอนิกส์มาฝากไม่มีไม่ได้นะอิเล็กทรอนิกส์
อา ครับผม
เพราะว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็กำลังจะฟื้นตัวนะคะ
อืม
แม้ว่าช่วงนี้อาจจะเจอบาทแข็งหน่อย
อืม
แต่เราเชื่อว่าในแง่ของการฟื้นตัวหลังจากที่ผ่าน bottom ไปแล้วเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า และตัวฮาน่าเองก็มีstory ของเขาด้วยเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ มา Q3 ค่ะ ตอนนี้ผู้บริหารเห็นคำสั่งซื้อที่กลับมาฟื้นตัวแล้ว
อืม ครับผม
ฟื้นตัวทั้งในกลุ่มสมาร์ทโฟน Consumer Electronics รวมถึง Automotive ด้วย
อืม
ฟื้นตัวหมดนะคะ แล้วก็โรงงานที่จีนค่ะ พอเขาคลายล็อกดาวน์กลับมา reopen
อาเขาคลายเร็วใช่ไหม
ฟื้นเร็วมากนะคะ
ใช่
โรงงานที่จีนฟื้นตัวได้ดีและถือว่าเร็วกว่าคาด ลูกค้าที่เยอรมันก็ถือว่าฟื้นตัวได้เร็ว เร็วกว่าประเทศอื่น ๆ ที่อยู่ในยุโรป ซึ่งเยอรมันเนี่ยเขาเป็นฐานการผลิตพวกชิ้นส่วนรถยนต์เยอะอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
ก็มาจากทั้งจีนมาจากทั้งเยอรมันสินค้าหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยฟื้นตัว และถึงแม้ว่าปัจจุบันมันยังมีเรื่อง trade deal ระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่จะเป็นอะไรไหมฮาน่าต้องบอกว่าจุดแข็งของเขาอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
คือการ diversify ฐานการผลิต
อา มีโรงงานในหลายประเทศ
มีหลายที่ลูกค้า
อืม
happy มาก มีทั้งโรงงานที่ไทย มีที่ลำพูนที่อยุธยา มีโรงงานที่จีน ที่สหรัฐก็มี
อืม
แล้วก็มีที่กัมพูชาด้วย ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ
อา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขานะคะแล้วก็ล่าสุดเลยที่มีข่าวว่า
ครับ
Apple
อา
กำลังเตรียมวางแผนคือจะผลิต iPhone 5G
ใช่เพราะว่าเขาจะ launch iPhone ช่วงประมาณเนี่ยนะครับกันยาตุลาเนี่ย
ตุลาแล้ว
ซึ่ง มันก็จะเป็น iPhone รุ่นแรกที่สามารถใช้
ค่ะ
5G ได้ก็เห็นตั้งเป้ากันต้องเท่าไร75ล้านเครื่อง
75ล้านเครื่อง
อา
แล้วก็จะขายให้ทันภายในตุลาคมนี้ และนอกจาก
อืม
iPhone ก็จะมี iPad ก็จะออกมาอีก Apple Watch
อา
Gadget ต่างๆ ก็จะทยอยออกมานะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า Hana เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วย เพราะว่า
อืมๆ
Hana เป็นคือลูกค้าของ Hana เนี่ยเป็นซัพพลายเออร์
อืม
ให้กับผู้ผลิตมือถือ ไม่ใช่แค่ค่าย Apple นะ Samsung ค่ายของจีนเนี่ย
ใช่
หัวเว่ย Xiaomi Oppo ขายให้หมดนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ Oppo ตัว Apple เนี่ยมี iPhone 5G ที่จะออกมา Hana ก็น่าจะได้ benefit จากตรงนี้ด้วย
ครับผม
นะคะ แล้วก็ตัวกำไรปีนี้ของ Hana นะคะ เราคาดไว้โตอยู่ประมาณ 29% ปีหน้าจะโตต่อค่ะอีก
อืม
17%หลายๆคนอาจจะเอ๊ะปีนี้มีโควิดทำไมโตได้
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วฐานต่ำ
อา
นะคะ ปีนี้ก็เลยยังโตได้ แล้วก็ปีหน้าโตต่อ
ครับ
ราคาเป้าหมายของ Hana ที่เราให้เนี่ยคือ 48 บาทค่ะ
โอเคก็ครบ5ตัวเดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่า
ค่ะ
นะครับตัวแรกจะเป็นโอสถสภา
โอสถสภาราคาเป้าหมายเนี่ย51 บาท แล้วก็ตัวที่ 2 คือ M ราคาเป้าหมาย 71 บาทค่ะ
ครับผมแล้วก็ต่อที่ตัว Gulf นะครับราคาเป้าหมาย47บาท MTC ราคาเป้าหมาย70บาท
ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้าย Hana ค่ะ ราคาเป้าหมาย 48 บาทค่ะ
ครับผมก็ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวมีกราฟิกขึ้นให้เนาะที่เป็นหุ้น5ตัวก็เดี๋ยวคุณผู้ชมแคปหน้าจอก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับเก็บไว้นะครับว่าเราแนะนำหุ้นอะไรไปนะครับก็วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็หมดเวลาพอดีนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
ค่ะ
MOMENTUM เดือนตุลาคมนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ